ไปดูที่ทางด้านของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะได้มีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่มูลค่ากว่า สามแสน บาทค่ะ โดยวันนี้ทางด้านของนายเกชาเบญจคารนายกเทศบาลตำบลสำนักขามค่ะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานำอุปกรณ์การแพทย์ชุดป้องกันเชื้อไวรัสหรือว่าชุด พี พี อี จำนวน หกร้อยห้าสิบ ชิ้น หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หกร้อย ชิ้น และปรอทวัดไข้จำนวน หนึ่งพัน ชิ้นมูลค่ากว่า สามแสน บาท มอบให้กับโรงพยาบาลปาดังเบซาร์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อจะได้ใช้ในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ เนื่องจากพบว่าทางโรงพยาบาลปาดังเบซาเองนะคะก็มีทีมแพทย์ที่ต้องไปรักษาแรงงานต่างด้าวที่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาและก็อุปกรณ์ดังกล่าวจะช่วยลดความเสี่ยงนะคะในการติดเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ด้วยทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอสะเดานะคะมีแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวอยู่จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งรักษาตัวนะคะอยู่ที่ศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตัวของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามอยู่ในขณะนี้ ซึ่งทางด้านนายกเทศบาลตำบลสำนักขามบอกค่ะว่าทั้งนี้อยากช่วยและก็เป็นกำลังใจเจ้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะคะให้ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ถือเป็นบุคลากรที่ต้องทำงานอย่างหนักและก็การมอบอุปกรณ์ในครั้งนี้ก็เป็นขวัญกำลังใจในการนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปช่วยในการทำงานเพื่อให้ทีมแพทย์พยาบาลปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ